เติมเงินเข้าง่ายๆ พร้อมวิธีการชำระด้วย ShopeePay สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iJUSTreview กันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับเพื่อนคนไหนที่ยังไม่มีแอป ShopeePay นะคะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้สมัคร Account ShopeePay ก็สามารถไปสมัครและยืนยันตัวตนได้ค่ะ ซึ่งเราได้ทำคลิปวิธีสมัคร ยืนยันตัวตนพร้อมเปิดใช้งาน ShopeePay บน Shopee เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถเข้าไปดูในคลิปของเราได้ค่ะ สำหรับคนที่สมัครและยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่มีเงินอยู่ใน ShopeePay และไม่รู้ว่าจะเติมยังไง วันนี้เรามีวิธีเติมเงินบน ShopeePay มาฝากค่ะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอป ShopeePay ค่ะ เมื่อเราเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นมุมบนซ้ายมือค่ะ จะเป็นจำนวนเงินของเราที่อยู่ใน ShopeePay ซึ่งตอนนี้ของเรามีทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า บาท ซึ่งยอดเงินตรงนี้ของเพื่อนๆกับของเราอาจจะไม่ตรงกันนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาครั้งแรกยอดเงินจะเป็นศูนย์บาทอยู่ค่ะ สำหรับวิธีการเติมเงินนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ ให้ไปกดที่เติมเงินค่ะ จากนั้นเราจะเห็นว่ามันมีให้เลือกหลายช่องทางมาก ช่องทางแรกเราสามารถเพิ่มบัญชีธนาคารได้ค่ะ ต่อมาหรือว่าเราจะไปเติมเงินทางช่องทาง iBanking ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็น M-Banking หรือว่าจะเป็นทางตู้ เอ ที เอ็ม หรือว่าจะเป็นทางช่องทางออฟไลน์ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยค่ะว่าอยากจะเติมช่องทางไหน สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะเติมเงินเข้า ShopeePay ผ่านช่องทาง Mobile Banking ค่ะ สำหรับใครที่มีแอป เอส ซี บี Easy สามารถทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่แอป เอส ซี บี Easy แล้วก็ใส่รหัสพินที่เราเคยสมัครไว้กับแอปนี้ค่ะ จากนั้นให้กดที่ธุรกรรมของฉันค่ะ เมื่อเรากดธุรกรรมของฉันแล้วเราจะเห็นหน้าดังต่อไปนี้ค่ะ ก็ให้เรากดคำว่าเติมเงินนะคะ หลังจากเรากดเติมเงิน เราจะเห็นแท็บผู้ให้บริการค่ะ ให้เราเลื่อนลงมาค่ะ แล้วเราจะเห็นไอคอน ShopeePay ให้เรากดเข้าไปที่ ShopeePay แล้วก็ทำการใส่เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ในที่นี้ก็คือเบอร์โทรศัพท์ที่เราเคยลงทะเบียนไว้กับแอป ShopeePay นั่นเองค่ะ เบอร์โทรศัพท์เราสามารถใส่เลขติดกันได้เลยนะคะ สมมุติว่าเบอร์โทรศัพท์เราคือ ศูนย์ เก้า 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 แล้วก็พิมพ์ติดกันแบบนี้ได้เลยค่ะ ถัดมาให้เราใส่จำนวนเงินค่ะ ว่าเราจะเติมเท่าไหร่แล้วก็ใส่จำนวนยอดเงินไปค่ะ บันทึกช่วยจำก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะใส่ว่าอะไรของเราใส่ว่าเติมเงิน ShopeePay ค่ะ หลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากดปุ่มตรวจสอบข้อมูลค่ะ จากนั้น ปรากฏว่ามันขึ้นว่าไม่สามารถดำเนินรายการได้ เพราะว่าหมายเลขอ้างอิงของเราผิด เราน่าจะใส่หมายเลขโทรศัพท์ผิด เราก็เลยกลับไปแก้ค่ะ หลังจากที่เราแก้เบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว เราก็กดปุ่มตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งค่ะ ตอนนี้เราก็ตรวจสอบข้อมูลนะคะว่าข้อมูลที่เรากรอกนั้นถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องแล้วให้เรากดปุ่มยืนยันค่ะ ตอนนี้เราก็เติมเงินเข้า ShopeePay สำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่แอปค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปเราตั้งแต่แรกแล้วไม่ได้กดข้ามนะคะ ก็จะเห็นว่ายอดเงินของเราในแอป ShopeePay ก็จะเป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยเก้า บาท ซึ่งเมื่อกี้เราได้เติมเงินไป หนึ่งร้อย บาท เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเติมเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ตอนนี้ยอดเงินของเราได้เพิ่มเป็น สองร้อยเก้า บาทในแอป ShopeePay เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาเราจะมาสั่งซื้อสินค้าและชำระเงินผ่าน ShopeePay กันค่ะ หลังจากที่เราได้เลือกสินค้าครบแล้ว และตอนนี้เราก็อยู่ในหน้ารถเข็นค่ะ ให้เราเลือกสินค้าที่เราต้องการชำระเงินนะคะ หลังจากเลือกสินค้าที่เราต้องการชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ก็เลือกโค้ดส่วนลดค่ะ ว่าเรามีโค้ดส่วนลดตัวไหนที่จะใช้งานบ้าง สำหรับใครที่มีคอยเหลือก็สามารถกดใช้คอยเพื่อเป็นส่วนลดเพิ่มได้ค่ะ จากนั้นกดชำระเงินค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะ ก็เราเลือกที่อยู่จัดส่งค่ะ ว่าจะให้จัดส่งที่ไหน จากนั้นก็ให้เราทวนรายการสินค้าอีกครั้งค่ะ ว่าถูกต้องไหม แล้วก็มีค่าจัดส่งอะไรเพิ่มเติมไหม เมื่อเลื่อนรายการลงมาด้านล่างจนสุดค่ะ เราจะเห็นกับโค้ดส่วนลด แล้วก็คอยที่เราจะใช้งาน แล้วก็วิธีการชำระเงิน ซึ่งวิธีการชำระเงินเนี่ยค่ะ เราจะเลือกเป็นชำระผ่าน ShopeePay ค่ะ จากนั้นให้เรากดปุ่มสั่งสินค้าค่ะ รอสักครู่มันจะขึ้นหน้า จ่ายด้วย ShopeePay ยอดเงินที่ต้องชำระก็ของเราตอนนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง บาท แล้วก็มันจะให้ใส่รหัสการชำระเงิน ShopeePay ซึ่งรหัสเนี้ยค่ะ เป็นรหัสที่เราเคยใส่ไว้ตอนที่เราสมัคร ShopeePay ค่ะ เมื่อเราใส่รหัสถูกต้องมันจะขึ้นว่าคุณได้ชำระเงินจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง บาทเรียบร้อยแล้วค่ะ เราเข้าแอป ShopeePay จะเห็นได้ว่าตอนนี้มันหักเงินเราไป หนึ่งร้อยหนึ่ง บาทเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กับวิธีการเติมเงิน ShopeePay และชำระเงินด้วย ShopeePay ในแอป Shopee ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ